สวัสดีครับ พบกับนิกนะครับ ในช่อง Nikken Saying นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวสว่านไฟฟ้าครับ ยี่ห้อ AEG รุ่น SB หกสามศูนย์ RE นะฮะ ตัวนี้ AEG นี่ก็เป็นแบรนด์จากประเทศเยอรมนีนะครับ เป็นแบรนด์ของประเทศเยอรมนี ตัวนี้จะเป็นสว่านก็ขนาดเล็กเนาะ น้ำหนักเบา ผมว่าน้ำหนักเบาใช้ได้เลยล่ะ จากการที่ผมสัมผัสดู ส่วนสเปคเนี่ยจะเป็นกำลังไฟ หกร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ความเร็วรอบได้ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีเนาะ แล้วก็อัตรากระแทก ศูนย์ถึง สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย ครั้งต่อนาที จับดอกสว่านได้สูงสุด สิบสาม มิลนะครับ ตัวนี้ได้สองระบบนะฮะ เจาะแล้วก็กระแทกนะครับ เจาะแล้วก็กระแทก เราเรามาแกะกล่องพร้อมกันดีกว่าครับ ข้างในก็จะเป็นกล่องกระดาษนะครับ มีตัวสว่าน มีด้ามจับ ด้ามจับสวยมากเลยครับ มีตัวนูน AEG เนาะ สวยงาม งานดีอ่ะ งานดี แล้วก็มีเหล็กวัดนะครับ ตัวเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่สำหรับผม แต่ก็มีไว้ก็ดีนะฮะ ก็จะมีใบรับประกันนะครับในกล่อง มีใบรับประกันมาให้ ก็คู่มือครับ คู่มือตัวนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่เราก็ใช้กันเป็นอยู่แล้วเนาะ สว่าน สว่านไฟฟ้าทั่วไป ตัวนี้เป็นคำเตือนครับ คำเตือนมีภาษาไทยมาด้วยนะ มีหน้าภาษาไทยมาด้วยคำเตือนนี่ฮะ อุปกรณ์ทั้งหมด เรามาดูตัวสว่านกันดีกว่าครับ บอดี้เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวด้ามที่เป็นสีดำๆเนี่ยจะเป็นยางนะครับ Made in พี อาร์ ซี ก็คือจีนนั่นเอง ผลิตประเทศจีนเนาะ วัสดุดูดีนะ ผมว่าโอเคเลยนะฮะ มีสองระบบนะครับ เจาะกับกระแทกนะฮะ วัสดุเป็นพลาสติก ตัวสีส้มเป็นพลาสติกนะ ตัวดำๆเนี่ยเป็นยางนะ เหนียวเหนียวหนึบหนึบมืออยู่ใช้ได้เลย แล้วก็ body body ก็ไม่ใหญ่มากครับ เล็กๆ ปลั๊กไฟเป็นแบบกลมนะครับ นี่ฮะ มีจำปาแถมมาให้ตาม step ตัวปรับซ้ายขวานะครับ ตัวนี้จะสลับด้านกับพวกแบรนด์ญี่ปุ่นที่เราคุ้นเคยนะครับ ผมว่าเมื่อก่อนผมใช้ Mactec Makita อะไรเงี้ยฮะ พอเป็นตัวนี้ก็จะรู้สึกเหมือนแบบสลับด้านกันเนาะ การจับถนัดมือดีครับ โอเคเลย การกดก็สวิตช์ก็ไม่แข็งไม่นิ่มเกินไปนะกำลังใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ครับตัวนี้ งานดีงานสวย พอประกอบร่างแบบ เต็มสูบก็ หล่อไม่เบานะฮะสายไฟยาวประมาณสองเมตรครับประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าๆนะฮะ พอเสียบแล้วก็โอเคดี แน่นดี เรามาลองฟังเสียงกันดีกว่าครับ โอเคเลยเนาะเสียงหวาน เสียงหวานดีมาก สวิตช์ก็เป็นแบบปรับปรับรอบได้ตามแรงที่เรากดนะฮะ กดเบากดแรง ตามแรงที่เรากดเลยนะครับ เดี๋ยวจะมา ทำการทดสอบ เจาะให้ดูนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ทดสอบกระแทกเนาะเพราะว่า ไม่มีดอกที่ว่าเจาะคอนกรีต เดี๋ยวจะเจาะไม้ให้ดูแล้วกันครับ นี่นะฮะสวิตช์คุมได้แบบโอเคเลย ช้าเร็วโอเคเลยครับ ดอกก็ถือว่าโอเคหัวจับก็ถือว่าเที่ยงตรงดี นี่นะฮะเจาะไม้เดี๋ยวจะลองขันดูดีกว่าครับ ปกติตัวนี้ไม่ได้ใช้สำหรับขันเนาะแต่เราก็ลองลองเอามาขันให้ดูดีกว่า ว่าการขันจะเป็นอย่างไร นี่นะฮะ จับดอกแกนหกเหลี่ยมได้นะครับ โอเคเลย โอเคนะฮะ ไม่ค่อยแกว่งไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่ รับได้นะครับหัว เดี๋ยวเรามาลอง ขันน็อตเกลียวปล่อยให้ดูดีกว่าครับ ผมขันมือเดียวก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะ โอเคเนาะ เรี่ยวแรงใช้ได้ ตอนขันออกผมจับไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ จับมือเดียว นะเรี่ยวแรงใช้ได้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับล็อกไก นะฮะจะปลดล็อกก็กดลงไปอีกทีหนึ่ง เหมือนปกติทั่วไปผมชอบอย่างหนึ่งนะฮะสว่านตัวนี้ตัวด้ามจับเนี่ย เก็บดอกสว่านได้ด้วยนะ <laughs> ชอบมากชอบมาก โอเคเลย โอเคเลยใช้ได้เลยนะ ก็ฝากไว้อีกตัวหนึ่งแล้วกันครับกับสว่านขนาดเล็กน้ำหนักเบาเนาะ แต่ว่างานดีเรี่ยวแรงใช้ได้ เป็นม้านอกสายตาหรือว่าสว่านนอกกระแสอีกตัวหนึ่งนะฮะ ถ้าถูกใจก็หาซื้อมาใช้กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ